สวัสดีค่ะ นีน่าเองนะคะ นีน่าจาก NinaBeautyWorld ค่ะ วันนี้นะคะเห็นเจ้าตัวเหล่านี้นะคะ มานั่งข้างๆนีน่านะคะ ทุกคนคงจะทราบใช่ไหมคะว่านีน่าจะมาพูดถึงเกี่ยวกับ ไลน์ นะคะ ซึ่งในยุคนี้นะคะ ถ้าใครไม่รู้จัก ไลน์ นะคะ หรือว่าใครไม่มี application ไลน์ ในมือถือตัวเองเนี่ยจะถือว่าเชยมากๆนะคะ ซึ่งในวันนี้ค่ะนีน่าจะมาพูดถึง application หนึ่งจาก ไลน์ เหมือนกันนะคะ นั่นก็คือ Line Camera ค่ะ ในวันนี้นะคะเนี่ยก็จะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ การใช้ของนีน่าเองฟีเจอร์ต่างๆนะคะ แล้วก็ขั้นตอนวิธีการใช้นะคะว่าตัวแอปตัวนี้เนี่ยมันเลิศยังไงนะคะ มาถึงตอนนี้นะคะ ถ้าใครเนี่ยยังไม่มีตัว application ตัว Line Camera นะคะ ขอให้ pause คลิปไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ไปดาวน์โหลดมานะคะ ในมือถือตัวเองเนาะจะได้ตามใช้กันไปพร้อมๆกันนะคะ แต่ว่าถ้าใครนะคะมี application นี้อยู่แล้วนะคะ อย่าเพิ่งปิดคลิปนะ เพราะว่าตอนท้ายคลิปนะคะนีน่าก็จะมีกิจกรรมนะคะ มาแจกของรางวัลมากมายนะคะ จาก ไลน์ ด้วยค่ะ ไปติดตามชมกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ต้องมาดาวน์โหลดตัว application Line Camera ก่อนนะคะ ซึ่งสมมติถ้าใครใช้ Android นะคะ ก็เข้าไปได้เลยที่ Play Store นะคะ แล้วก็ download app นะคะ ตัว Line Camera นะคะ ส่วนถ้าใครเป็น Apple นะคะ ก็เข้าไปที่ App Store ได้นะคะ แล้วก็ดาวน์โหลดตัว application นี้นะคะ ฟรีได้เลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็สามารถเลือกภาพที่เรามีอยู่แล้วนะคะ ในแกลเลอรี่ในมือถือของเราก็ได้ หรือว่าเราจะเซลฟี่เลยก็ได้นะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยนีน่าก็จะเซลฟี่กับเจ้าตัวเหล่านี้ก่อนนะหนึ่งสอง เนาะแล้วนีน่าก็จะมาเริ่มแต่งภาพนะคะ ซึ่งการแต่งภาพใน ไลน์ นะ ก็จะมีฟีเจอร์เยอะมากๆจริงๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวปรับหน้าเนียนใสปรับแสงนะคะ ทำให้หน้าเล็กลงนะคะ ทำให้ตาโตขึ้นนะคะ ใส่ฟิลเตอร์ก็ได้นะคะ ที่นีน่าชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือสามารถเขียนได้ด้วย ส่วนใหญ่นีน่าก็จะชอบเขียนแบบNinaBeautyWorld เนาะลงไปในนี้นะคะ และที่สำคัญที่สุดที่นีน่าชอบเป็นแบบเป็นพิเศษเลยคือตัวสแตมป์ที่อยู่ใน Line Camera นะคะ ซึ่งก็จะมีสแตมป์ต่างๆมากมายให้เราได้เลือกใช้นะคะ เดี๋ยวนีน่าแอบให้ดูนิดนึงดีกว่า เนี่ยก็จะมีตามเทศกาลต่างๆด้วยไม่ว่าจะเป็นแบบปีใหม่วาเลนไทน์นะคะ แล้วก็ที่กำลังจะมาถึงเนี่ยก็คือสงกรานต์ ซึ่งเนี่ยเชื่อว่าเพื่อนๆหรือสาวๆหลายๆคนนะก็คงออกไปข้างนอกไปเที่ยวเนาะไปถ่ายรูปตัวเองนะคะ แล้วก็สแตมป์สงกรานต์เนี่ยก็มีแน่นอน ซึ่งตัวนีน่าเองเนี่ยดาวน์โหลดมาไว้แล้ว น่ารักไหมเอ่ย มีสแตมป์น่ารักมากมายคือไม่ใช่แค่อันนี้อันเดียวด้วยนะคะ ก็จะมีสแตมป์สงกรานต์หลายๆแบบนะ ให้เราได้เลือกใช้นะคะ ซึ่งเราก็สามารถเอาไปตกแต่งภาพได้เหมือนกันเชื่อว่าการที่เรามีสแตมป์เหล่านี้มาตกแต่งภาพกับสถานที่ที่เราไปเล่นน้ำสงกรานต์อะไรเงี้ย ก็คงจะออกมาน่ารักมากๆเลยนะคะ ก็ น่าจะดูสดใส เดี๋ยวนี้น่าจะแต่งภาพด้วยสแตมป์สงกรานต์ให้ดูด้วยนะคะ โอเค พอแต่งเสร็จแล้วนะคะ โปรแกรมตัวแอป Line Camera ตัวนี้เนี่ย เราก็สามารถแชร์ต่อได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโซเชียลมีเดียต่างๆ อย่างตัวนีน่าเองก็ชอบแชร์บนเพจของ Nina Beauty World นะคะ หรือว่าใน ไอ จี ก็ได้นะคะ นั้นเราก็มาแชร์กันเลย เราก็มาถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยนะคะ นั่นก็คือกติกานะคะ การแจกของรางวัลนะคะ กับกิจกรรมดีๆนะคะ จาก ไลน์ เนาะ ต้องมาบอกก่อนว่ารางวัลของเราคืออะไรนะคะ หลายๆคนจะได้แบบตื่นเต้นนะคะ นั่นก็คือเจ้าสองตัวนี้นะคะ ก็คือเป็นตัวโคนี่นะคะ แล้วก็ Brown Head Dolls นะคะ เป็นตุ๊กตาน่ารักน่ารักจาก ไลน์ นะคะ น่ารักมากๆนะคะ นีน่ามีทั้งหมด สิบ รางวัลด้วยกันนะคะ โดยกติกานะคะจะมี สาม ข้อง่ายๆค่ะเนื่องจากว่านีน่าอยากเห็นภาพเพื่อนๆนะคะ ในช่วงสงกรานต์นะคะ ข้อแรกนะคะให้เซลฟี่ตัวเองนะคะ ด้วย Line Camera Application เนาะ ดาวน์โหลดมาก่อน แล้วก็เซลฟี่ตัวเองนะคะ แล้วก็ตกแต่งภาพที่คิดว่าสวยงามมากที่สุดนะคะ ข้อสองนะคะ ให้แชร์นะคะ ลงบน Facebook หรือ ไอ จี ตัวเองนะคะ พร้อมข้อความสั้นๆค่ะว่า มีประสบการณ์ดีๆอะไรนะคะ จากการใช้ Line Camera นะคะ ในครั้งนี้ พร้อมกับ Hashtag สาม อย่างค่ะ อันแรกนะคะคือ Hashtag Nina Beauty World ค่ะ อันที่สองนะคะ Hashtag Line Camera ที เอช นะคะ แล้วก็สามนะคะ Hashtag Nina Line Camera ค่ะ สาม Hashtag เนาะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ เซต เอ่อ account ของตัวเองให้เป็น Public ด้วยนะคะ ไม่งั้นนีน่าก็จะไม่เห็นภาพของเพื่อนๆเนาะ แล้วก็ข้อที่สามนะคะ อย่าลืมส่ง inbox มาให้นีน่านะคะ ทาง เอ่อ Nina Beauty World Fanpage นะคะ เป็น Facebook Fanpage เนาะ ขึ้นต้นด้วยว่า Line Camera Activity นะคะ แล้วก็เขียนชื่อนามสกุลนะคะ พร้อมที่อยู่จัดส่งของนะคะ แล้วก็เบอร์ติดต่อกลับด้วยนะคะ นีน่าให้เวลาเล่นทั้งหมด หนึ่ง อาทิตย์เต็มๆนะคะ นีน่าจะมาประกาศผล สิบ ผู้โชคดีนะคะ ในวันเสาร์ที่ สิบแปด เมษายนนะคะ ก็ ขอให้โชคดีนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนมาเล่นกันเยอะๆนะคะ จริงๆแล้วถึงไม่ได้รับของรางวัลนะนีน่าว่าแค่ download application Line Camera อย่างเดียวมาเล่นนะคะ ก็คุ้มแล้วเนาะได้ตกแต่งภาพตัวเองสวยงามนะคะ วันนี้นะคะนีน่าก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ต้องขอขอบคุณทาง ไลน์ มากๆนะคะสำหรับของน่ารักน่ารักอย่างนี้นะคะ แล้วก็ของรางวัลที่ให้นีน่ามาแจกแฟนเพจที่น่ารักของนีน่าทุกคนด้วยนะคะ ถ้าอยากติดตามนีน่าทางช่องทางอื่นๆนะคะ ก็จะมีทาง Facebook Fanpage นะคะ ทาง ไอ จี นะคะ หรือว่า ดับเบิลยู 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 ดอท nina beauty world ดอท คอม ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ พร้อมกับเจ้าตัวเหล่านี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ